พายุฤดูร้อนรุนแรง ต้นไม้หักโค่น เสาไฟฟ้าล้ม หลังคาปลิว 30 หลัง 13 จังหวัดรับมือฝนวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงฝน ฝนฟ้าคะนองในรอบนี้ รวมถึงแนวโน้มพายุฤดูร้อนชุดต่อไป ที่จะเริ่มจากในช่วงวันที่ 6 มีนาคม จนถึง 8 มีนาคม แนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงภาพข่าวจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการมา 2 วันแล้ว ตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 1 มีนาคมเมื่อวานนี้ จนถึงในวันนี้ 2 มีนาคม ในบางพื้นที่อุณหภูมิก็แตะ 39 องศา 40 องศาแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าหลังจากที่วันเข้าสู่ฤดูร้อนมาเยือน หลังจากนั้นอุณหภูมิก็เริ่มพุ่งขึ้นแล้วนะครับ จากที่ในตอนกลางวันร้อนไม่เท่าไหร่ อุณหภูมิก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างที่เมื่อวานนี้ร้อนที่สุดก็อยู่ที่บริเวณพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง พุ่งทะยาน 40.1 องศาแล้วนะครับ รองลงมาที่ขอนแก่นไม่น้อยหน้านะครับ 40 องศา ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 3 อำเภอเมืองจังหวัดตาก 39.9 องศา อันดับที่ 4 อำเภอสตึกบุรีรัมย์ 39.7 องศา อันดับที่ 5 ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร 39.2 องศา อันดับที่ 6 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองขอนแก่น 39.2 องศา อันดับที่ 7 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อไปอำเภอเมืองนครราชสีมา 39.2 องศา อำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์ 39 องศา และตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด 39 องศา ซึ่งเรียกกันได้เลยนะครับว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อุณหภูมิแตะตั้งแต่ 39 องศาขึ้นไปและติดอันดับ 1 ใน 10 จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับเป็นหลัก รวมถึงในบางพื้นที่ของภาคเหนือ ก็จะมีที่ลำปางตาก ส่วนภาคอีสานก็จะมีที่ขอนแก่น บุรีรัมย์ สกลนคร ร้อยเอ็ด นครราชสีมา และกาฬสินธุ์นะครับ เนื่องจากในช่วงนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นนะครับในด้านของหย่อมความร้อนที่ปกคลุมก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับและร้อนจัดในบางพื้นที่และจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับในระยะนี้ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนก็จะมากระจายความร้อนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน แต่ในบางพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นบางส่วนเข้ามาจากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างและทะเลฝั่งอ่าวไทยก็นำปัจจัยของฝนเข้ามาได้บางพื้นที่เช่นกันนะครับจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองหรือบางพื้นที่ร้อนมากจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนกระจายความร้อนเข้ามาก็ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงดังนั้นนะครับในช่วงที่มีอากาศร้อนโดยเฉพาะในตอนกลางวันให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งเป็นเวลานานนะครับเนื่องจากอากาศที่ร้อนขึ้นในช่วงนี้ความร้อนที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนบวกกับความชื้นที่พัดนำเข้ามาได้บางส่วนก็ทำให้เกิดในด้านของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับจากการรายงานเข้ามาของแฟนข่าว FC จากทางบ้านที่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจากการเทียบเคียงโมเดลเมื่อวานนี้และจากการแจ้งเตือนก็ไม่มีในโมเดลเลยนะครับตั้งแต่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูไม่มีในโมเดลฝนเลยนะครับแอดมินจะบอกว่าในช่วงนี้ในด้านของโมเดลฝนจะไม่ค่อยโชว์สักเท่าไหร่นะครับในด้านของพายุฤดูร้อนที่เข้ามาส่วนใหญ่ที่เกิดจะเกิดแบบฉับพลันกระทันด่วนนะครับโมเดลอาจจะไม่โชว์แต่ฝนที่เกิดขึ้นจริงรวมถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนย่อมมีเข้ามานะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่เห็นได้ชัดเจนคือบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูและบริเวณพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้เป็นภาพความเสียหายจากพายุฤดูร้อนพัดถล่ม บริเวณพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ บ้านพังเสียหายกว่า 30 หลัง 1 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ 15:40 น.เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบริเวณพื้นที่หมู่ที่ 7 8 9 10 13 และ 15 ที่ตำบลยางลออำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเบื้องต้นกว่า 30 หลังนะครับรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมขอบคุณภาพจากคุณน่านสุนันท์และที่มาของข่าวจากกุดแห่บ้านเฮารวมถึงภาพบางส่วนจากผลกระทบของพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบริเวณหนองบัวลำพูนะครับในด้านของซุ้มประตูเหล็กได้พังโครมลงมาบริเวณพื้นที่ถนนรวมถึงต้นไม้หักโค่น หลังคาเปิดอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจหนองบัวลำพูอัปเดต นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่บ้านศรีนครหมู่ที่ 15 ตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ก็ได้รับผลกระทบจากแรงลมวาตภัย จากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดถล่มในช่วงบ่ายของวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณจิรวัฒน์ สุขพานิช กลุ่มศรีบุญเรืองบ้านเฮา และที่มาของข่าวหนองบัวลำภูอัปเดต รวมถึงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ 19:20 น. 1 มีนาคม 2568 ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย เสาไฟฟ้าหักโค่น และต้นไม้หักโค่น รวมถึงร้านค้า หน้าโรงงาน ได้รับความเสียหาย หลังคาปลิว สืบเนื่องจากพายุฤดูร้อนพัดถล่ม ณ โรงงานน้ำตาลไทยอุดร และทางเข้าบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลคำบง บ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เบื้องต้นได้รับการแก้ไข ย้ายต้นไม้และเสาไฟฟ้าที่กีดขวางเพื่อแก้ไขปัญหา ปิดกั้นการจราจร รวมถึงประสานกับการไฟฟ้าตรวจเช็คตรวจสอบจุดที่เกิดไฟดับ เบื้องต้นนะครับ การไฟฟ้าช่วยแจกจ่ายไฟกลับคืนมาส่องสว่างดังเดิมแล้วนะครับในบางพื้นที่ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณณวพลกัลยา นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้แจ้งเตือนฝนนะครับ 2 มีนาคมพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล นอกจากพื้นที่ที่ไม่ได้เอ่ยนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของพายุฤดูร้อน มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยในช่วงนี้ เพราะอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ และมีปัจจัยคือลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม และมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ทำให้มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะครับ ต่อไปมิ้นจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 2-3 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนมากทางตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 17-26 องศา และสูงสุด 35-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศา และสูงสุด 38-40 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนมากตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 37-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ